ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
อะไรพี่ตีพี่ตีอะไรครับพี่อะไรครับพี่มาดีระวัง
อะไร
ไอ้ไอ้กลัวตื่น
เนี่ยเอ้ยตาย
โทษเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
พี่ตีตาย
เอาดิเอาดิ
ตายอะไรตายอะไร
เจ็บแต่ไม่ผิวแต่ไว้สัตว์
มาดิหลบดิ
ไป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 กันนั่นน่ะ
เอาฟันไป
ยอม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 
ไอ้เหี้ยแจ็คไอ้เหี้ย
ไอ้จุกตื่นแล้วไอ้จุกตื่นแล้ว
ไอ้เหี้ยมาดีมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรตัวเล็ก
พี่ไอ้จุกตื่นแล้ว
นี่ไงไอ้ไอ้จุกไปไอ้จุกไปอยู่โน่นไอ้เต๋ยมาอยู่กับกู
โอ้ยที่มึงมาตอนพี่มาพี่ดูดิ
เออมาลุงนะมาลุงมา
ดูดิดูดิไอ้เหี้ยเอาหน้ามึงไอ้สัตว์
สัตว์มึงนี่จะลง
เพศ
ได้
มาไหมอ่ะมาไหม
มาลำเหี้ยอะไรครับ
มาทำไมตอนนี้
ไปไหนก็ไปมึง
อุ้มกันไม่มา
ไอ้เหี้ย
มาเลย
ไปจะไปไปจะไป
แบบไปเป็นคนดีเลยอ่ะ
ไป
ตอนพี่ไม่มาแม่งแทบจะไม่เข้าเมืองไอ้สัตว์
กูไม่น่าตื่นเลยเหี้ย
ผมก็ไปนอนดิ
ปืนปากหลามเลยจุกปืนปากหลาม
ใครน้อยมึงอยู่วะกูถามไปนอนไป
ขอเลยปืนขอเลยปืน
ไอ้สัตว์ไปไปไปซะ
มึงก็หลับไปต้องตื่นเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
สี่เท่าสี่เท่าสี่เท่า
ไปไปไป
สามสองหนึ่งเริ่ม
จุกมันจะเล่นปืนยามพิง
เตียงเตียงดูดกูวันเดียวเอง
โอ้ยอันหนึ่ง
ดูด
ปืนล้มปืนล้ม
เอาไอ้พ่อมึงอ่ะมึงเล่นสองกระบอกอ่ะ
ใช่กำลังกำลังเปลี่ยนอาวุธ
เอาร้อยสัตว์โอเคยี่จุกได้
สี่ล้มสี่ล้ม
เจ๊ตีล้ม
กูโดนชุบกูโดนชุบกูโดนชุบ
ไม่มีไม่มีใครชุบไม่มี
มีมีมีคนชุบเพียนชุบเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
ได้เปล่า
ตาย
ไม่ใช่ตายไม่ติดว่ะไม่ติดว่ะเซิร์ฟ
โอ้ยเด้งแล้วชุบเลยชุบเลยพี่ตีชุบอยู่ข้าง
ผมไม่ติดผมไม่ติด
โอ้ย เออไม่เป็นไรมัน
ไอ้จุกจุกอยู่
เออต้องช่วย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 
มาเอาค่ายจุกดิมาค่ายจุกดิค่ายจุกหน่อย
สวยสวยสวยผมเตือนผมเตือนผมเตือนสวยสวย
สัตว์ควยอะไร
เตือนผมเตือน
สวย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 
ยากหน่อยยากหน่อย
แตกนะแตกนะ
กูหลุดตื่นไว้อ่ะ
เฮ้ยไอ้เคี้ยนี่มันเป็นเคี้ยอะไรกูให้ไอ้กิ้งก่าไอ้สัตว์นะ
อ๋อตีตีตีตามตีตีตามตีตามไม่บอย
ไอ้เต๋คนนี้ไอ้เคี้ยเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้ชายเห็นไหม
ตายวะ
ตาย
มันก็ต้องเล็งปืนไงพี่ก็ถูกแล้ว
แต่ไม่เป็นไร
ไอ้โถ่เซิร์ฟ
โอ้ยเอ้ยบอย
ชุบกูชุบ
เฮ้ยมาดีชุบ
เล่นไปเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเดี๋ยวชุบเรื่อย
ๆ
มาดีชุบใคร
เล่นอยู่เล่นอยู่
มาชุบปีมาชุบ
แม่งดู
กันต้นได้แล้วถ้าเกิดชุบครั้งอ่ะ
โชคจะไปไหนน้อง
สวยสวยมาดิสวยมาดิปั๊มยาได้ปั๊มยาได้มีฉลามตัวเดียวสวยชุบกูได้ชุบกูได้บอยเอ้ยมึงมึงตีบวกเลยมึงตีบวกเลยกูได้บอยสวยบอย
ทีเดียว
ได้บอยชุบกูได้ชุบกูได้ชุบกูก่อนชุบกูก่อน
ไอ้โคเบอร์โคเบอร์ดิ
ชุบกูก่อน
มึงเด้งไปไหนอ่ะ
ช่วยช่วยช่วย
ตายตายตายชุบตายอีก
พี่เอสเล่นปืนแล้วก็เล่นฉลาม
เริ่มกูไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงเรียน
สองคนได้หนึ่งเดียว
เกิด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 พี่
สองคนได้หนึ่งเดียว
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
คนเดียว
สองสองสองบวกได้บวกได้บวกได้เอาอาวุธดีกว่า
เหลือสาม
ใจเย็น
เ
เอา
เฮ้ยมึงชุบดิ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 
ตุ้มหัวแตก
ชุบอยู่พี่
ตาย
ดีใจเย็น
มาดิสัตว์กระจอก
ชุบอยู่ชุบอยู่ที่ปู
กูโดนชี้อะไรเหี้ยมึงอะอะไรมาดิสัตว์มาดิมาดิ
มันได้เหี้ยคือผมขี่ไม่ออกเลย
แจ็คบูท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 
ไอ้เซิร์ฟแพ้นะไอ้เซิร์ฟแพ้นะเอกฉันท์นะเพราะว่าพีเอสเขามีอาวุธสำรอง
เออผมเข้าใจได้อยู่
มันไม่ได้ได้ฝึกไงเหี้ยได้ฝึกใช้มีดด้วยไง
ฝึกอะไรอะตะกี้ยิงปืนเสร็จปากฉลามได้แข่งเขาอะเขาเขาฝั่งนู้นได้ฝึกอะไรอะพี่พี่โกงเนี่ย
กูจะได้ฝึกด้วยไงเพราะกูไม่ได้ฝึกนานหมายถึงไอ้นี่ไงมีดไง
เอาพี่ตีอยู่ทำไมเนี่ย
เหี้ยเหม็นไอ้เหี้ย
มึงต้องเจอมึงต้องเจอทุกรูปแบบไว้เผื่อเขาโกงมึงไงสัตว์อีสปอร์ตอะ
ได้ได้
จริง
เปลี่ยนเซิร์ฟก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟก็ได้
เหี้ยถ้าเป็นเก่งนะมึง
คอยดูไอ้เหี้ยจุกไม่ได้เล่นไอ้สัตว์คอยดูไอ้เหี้ยจุก
สมเพศมึงว่ะไอ้ปัญญา
มาหนึ่งศูนย์แล้วอีก win หนึ่งอีก win หนึ่ง win หนึ่งแล้วพอสามสองหนึ่งเริ่มอีกห้าแมตช์
เดี๋ยวมึงดูมึงดูไอ้เหี้ยเหม็นไอ้เหี้ยเหม็นมึงดูดู
ดิร้องไห้ดิร้องไห้
มาเด็กเหี้ยเหม็นไม่ได้เล่นไอ้สัตว์เหี้ยเหม็นไม่ได้เล่น
ร้องไห้
นี่โดนตีฟรีเด็กวายนี่
ตีไปตีไป
ฉลามฉลามเห็นปะ
โอ้ยเหี้ยเซิร์ฟ
กูตาย
ตายไม่ได้เล่นเอาไอ้เซิร์ฟปล่อยมันไอ้เซิร์ฟเหี้ยปล่อยถอยถอยถอย
โอ้ยวาร์ปไอ้
เอาตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
เหี้ย
ใครตายเด้งหน่อยพี่
เออเฮ้ยถอยแจ็ค
ชุบชุบชุบพี่
ตัวนู้นน่ะตัวนู้นไม่น่ะบูทตัวนู้นไม่ดี
ไอ้จุกไอ้จุก
เอาเฮ้ยเอาตายกูทำไมวะ
เฮ้ยวิ่งข้ามไปจุกเฮ้ยสวยแล้ว
เอาดิ
มึงปล่อย
มาดีชุบอยู่
ปล่อยเหี้ยนี่
มาดีชุบอยู่มาดีชุบอยู่สนับสนับ
สมกับการเป็นผู้เล่นพรสวรรค์
มันมาชุบแล้วไอ้แวนชุบแล้ว
พี่ตี
พิงยูพิง
ไอ้เต๋อเต๋อขอบูทหน่อย
เล่นเล่นเล่น
เฮ้ยบูทเหี้ยแล้วไม่ได้บูทแล้ว
ไม่ดิ
เปิดล้มเปิดล้มเปิดล้ม
จังหวะเหี้ยจุกมันเอาไว้วัดหน้ามืดยังยิงกูโดนเลยสัตว์
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวเพื่อนโดน
ตาย
เอาเหี้ยเซิร์ฟ
ตายตายตาย
เอาเหี้ยเซิร์ฟนี่เออตีแม่งนั่นแหละสัตว์เออนั่นแหละหัวนั่นแหละหัวมันน่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้แจ็คสวย
วิ่งไปไหนหนูไอ้สัตว์วิ่งไปไหนตายไปดิไอ้เหี้ย
อารมณ์เหมือนกูเล่น เอฟ เอฟ อะแล้วกูหัวโตอะไล่ฆ่ากูอะ
ทำไม
มีร้องเหี้ยอะไรโน่ฮะ
ตาย
บูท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 
อะไรบูทอะไรมันหมดแล้ว
บูทบูทแจ็คบูทบูทบูทแจ็ค
ไม่เมื่อกี้ผมบูทพี่แทงผมเมื่อกี้
อะไรวะมันกระจอกเหรอวะ
ตั้งแต่ไอ้เหม็นมาเขาแพ้รัวๆเลยพี่เลย
เออ
เหี้ยเหม็นในตัวเปลี่ยนเกมจริงพี่
เปลี่ยนจากดีเป็นร้ายอ่ะไอ้เหี้ย
อ่า
เอ้ยจุกใครว่ามึงมึงบอก
สงสารปะไม่สงสารสงสารทีมมัน
ขอเล่นนี่ทีมนะแดดเล่นมา
แล้วนะสามสองหนึ่งเริ่ม
แดกเนื้อบ้านกูใช่เหรอพี่เนื้อพี่นะที่พี่เคยให้ผมกินอ่ะ
อ่าร้องกันเอง
ไอเหม็นอุ้ย
เฮลล้มเฮลล้ม
อะไรมึงก็ล้มไปไอสัตว์โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยช่วยกูด้วยโอ้ยช่วยกูด้วยโอ้ย
ตายตายเถอะเหี้ยอะไรอ่ะ
เออก็เออก็โดนตีหัวมันจะร้องไง
ตายผมตายนะ
ชุบชุบ
อุ้ย
ตายตายตายพี่ชุบให้เด้ง
เอามันเอามันเอามัน
เด้งใหม่เด้งใหม่โอ้โหเฮียมันนอนทับเลยอ่ะขอไม่ขอไม่แล้วกันมันเป็นพื้นที่ซับซ้อน
ไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟโดนกูไอ้เซิร์ฟโดนกูมึงยิงไปมึงฆ่าไปมึงฆ่าไปไอ้เซิร์ฟ
สวยพี่พิง
อะไรพิงไอ้สัตว์
ไอ้กากแล้ว
ไอ้เหี้ยเหม็นมึงทำเหี้ยอะไรของมึงสภาพสภาพมึงว่ะ
โอ้ยไทยใจเย็นไทยใจเย็น
เฮ้ย
ไทยใจเย็นไทยใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยได้บูเฉยได้บูเฉยได้บูเฉย
ชุบอยู่ชุบอยู่
ขอทีเดียว
จุกไอ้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 จุกเฮ้ยไอ้เหม็นไอ้เหม็นยิงกูไอ้เหม็นยิงกู
ตายเฮ้ยไอ้แจ็คปาดแล้วว่าเอาเฮ้ยพี่โมติดแล้วด้วยไม่ตายเฉย
สวย
ไอ้เล่นของ
ตื่นไอ้แวะตื่น
ได้ได้แวะชุบเพื่อนก่อน
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่เพื่อน
ลาบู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 
แล้วกูรวยแล้ว
มึงอย่าไปเตะไม้เบส
ผมบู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 หลบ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 
เออไม้ไม้เบสห้ามเตะมึงโดนสวนแตกแล้ว
เออ
ตายตายตาย
กูยอม
เดี๋ยว
ได้อยู่เอาเออ
เกมเกมใจบีแค่จุก
เอา
มามามา
ยิงอยู่ยิงอยู่ไอ้แวะชุบพวกเขียนมีดมาปิดไอ้แวะ
เจ๊ เจ๊จะโกงกันทำไมเนี่ย
บูทบูทบูท
เอีย
ไม่เอาดิพี่
เข้าใจไหมไทย
เออตะกี้กูเห็นแล้วล่ะเออพอนึกภาพได้ไอ้เหี้ยพีเอสเขาเล่นปืนนี่หว่าไอ้เหี้ยแทงซะ
บูทหน่อยไงกูบูทหน่อย
เล่นมาแล้วนี่เล่นมาเชนเลย
โมคะโมคะหนึ่งศูนย์อยู่หนึ่งศูนย์อยู่โมคะพี่ยกให้อันนี้โมคะอันนี้
เฮ้ยใครได้เล่นปืนนี่กูอยากเล่นมีดอ่ะ
อันนี้เต็มตาเลย
ใครใครใครไอ้
ผมมาแต่ผมเล่นปืนฮะ
แล้ว
โชคเล่นอะไรอยู่อ่ะ
นักแข่ง เอ พี เอส ไทยแลนด์ว่ะชิงแชมป์โลกมาด้วยเฮียเนี่ยพี่
ใครไอ้เหี้ยโชคเหรอ
โลกตัวเองนะพี่เลยบอก
โอ้โห
บอบอบอบ
มาสามสองหนึ่งเริ่มหนึ่งศูนย์
มึงยิงเหม็นนะมึงยิงเหม็นนะไอ้เหม็นนะตัวเดียวเลยสัตว์เห็นปะไอ้เหี้ยจุกอ่ะ
อยู่ขวาพี่อยู่ขวาเลย
ไม่ได้แม่งไอ้เหี้ยเนี่ย
ผมอยากวัดแบบจับอันดับหนึ่งแบบ
อันดับหนึ่งหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย
ลงหนึ่ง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 
เฮ้ยไม่มีไม่มียา
เอ็นลงพีเอลงพีเอลงพีเอาเอาพีเอสเอาพีเอส
ต้องมายามันใช้ไม่ได้เหรอวะ
เอ็ดไหนบอกว่าไอ้จุก
เอาพีเอสเล่นฉลามเฉย
กูรู้เสียป่ะไอ้กูรู้
อะไรอ่ะเปลี่ยนไง
เขาเปลี่ยนไอ้โง่ไอ้ช่วง
ใช่เหรอ
เฮ้ยชุบกูได้แหวะ
ไอ้แวร์ชุบอยู่
ไอ้จุกชุบก่อน
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
เออใจเย็นใจเย็นเพื่อน
กูมีปัญหาแล้วไอ้เหี้ย
นายแม่งโนหนึ่งเพื่อนจุก
ชุบกูได้ชุบกูได้ชุบกูได้
ช่วยไปบอย
โอ้โหขอบคุณนะ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ตายพี่ตายพี่
สวยบาดี
อุ้ย
ตายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ กูยาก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 
เกิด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 บอยเกิด
สวยสวยสวย
ปั๊มยาปั๊มยา
ปั๊มแล้วปั๊มแล้วไม่ลง
กูเกิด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 
เล่นก่อนเล่นก่อน
เกิดเกิดเกิดจริง
วิ่งไล่หน่อย
ไล่ปิดไว้เซิร์ฟจะมาฆ่าพี่เซิร์ฟจะมาฆ่าพี่ปิดต่อยไว้ต่อยไว้ต่อยไว้เซิร์ฟจะมาฆ่าพี่ต่อยไว้ต่อยไว้
แตกแตก
กูยืนเฉยมึงแทงกูดิเหี้ยเซิร์ฟ
ชุบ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 กูชุบกู
ชุบอยู่ชุบ
แทงกูดิเหี้ย
ชุบ ชุบชุบชุบ
แทงกูดิ
สวยไทย
เหี้ย
สวยไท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 ยป้องกันตัวไว้กระโดดไปเรื่อยๆไทยเหี้ยไทยกระโดดไปเรื่อยๆ
โอ้ย
ล้มล้มไปเรื่อยๆกระโดดไปเรื่อยๆสัตว์สวยสวยสวยแบบนี้
ลุกเกิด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 
เฮ้ย
แล้วเกิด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 แล้วไอ้เหี้ยพวกกระจอกพวกเหี้ยได้ไอ้สัตว์
แหว
ยากหน่อยยากหน่อยน้องยากหน่อย
เฮ้ย
ช่วยแล้วช่วยลง
ไปสัตว์สวยเต๋ยไอ้เหี้ยเออ
มาตีทำกูไม่ได้
สวยสวยเพื่อนสวยได้สไลด์ได้สไลด์ได้เดี๋ยว
กูเกิดจะเกิดได้ไงวะ
สวยเพื่อน
เฮ้ยเหม็น
สวยสวยไม่ข้ามไม่ได้แล้วไม่ข้ามมึงไม่ได้
ไอ้ฝั่งดำเกิดขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยเยอะแยะหมดเลยเนี่ย
กูเกิดได้ไงเนี่ย
ไอ้ไทยชุบผม
ชุบไง
ไม่ชุบไม่ชุบ
ไม่มีไม่มีชุบไม่มีชุบไอ้ตา
ไอ้เหี้ยกูงงเลยเหี้ยเกิดเป็นเบื่อเลยฝั่งดำใหม่เหี้ยที่กูตีไปหมดความหมายเลยเหี้ย
เจ๊กเราดิพี่เจ๊เราดิยากหน่อย
ปาดมืดเอา
สวยสวย
ติชุบกูเกิดติชุบ
แตกนะแตกนะ
จุบจุบไปจุกนะจุบจุกอยู่
อ่ะพิงชื่อว่าเกิดไอ้เหี้ยพิงชื่อว่าเกิดเฉย
สวยได้สวยสวย
ไอ้เหี้ยอันนี้อันนี้หลักฐานมีนะกูพิงชุบว่าเกิดเฉย
ไม่ใช่นี่ชูแวร์อยู่มันได้ชุบอติ
มันโดนอัว
ไม่โดนไม่โดน
มันโดน
ชุบติดเมื่อกี้
มันโดน
ตายตายตาย
ร้องนะ
สวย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 
โดนก็คือโดน
ชุบชุบชุบบอลเล่นบอลเล่นบอลเล่นยาปั๊มหมดแล้ว
ลงลง
หมดแล้ว
นี่ดูไอ้แหวนชุบพี่นะมึงดูอ่ะ
ใช่เหรอ
เนี่ยเออไอ้เหี้ยอ่ะแล้วกูเกิดเนี่ยอ่ะไอ้เหี้ยอ่ะร้องอีกไหม
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่
ร้องอีกไหม
กูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรไอ้โง่ไอ้โง่อยากได้พี่เหรอครับ
โอ้ย
ไอ้อะไรแหว
โอ้ตื่นโคตรเยอะ
กูตื่นกูตื่นตื่นชุบชุบไปได้
ตื่นอะไรกันตั้ง
ผมชุบ ผมชุบลงอยู่ผมชุบลง
ตื่น เลย
ผมตื่นแต่พี่บดีชุบผมพี่บดีชุบผม
ชุบผมลงชุบผม
ตายชุบไอ้ไทยแล้ว
ผม
โอ้
เกิดพอดีเกิดพอดี
ไอ้แบงค์ชุบพี่
อยู่นั้นด้วย
ไอ้แบงค์ชุบพี่
สวยไทยสวย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้ควายมึงบอกก่อนกูเรียกมึงบอกไอ้เหี้ยบอยดูอยู่ดีก็ตื่นมาเฉยเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเราเริ่ม
มึงก่อนบอกอ่ะไอ้เหี้ย
ผมเกิดพี่ผมเกิดผมเกิดผมเกิด
มันไม่มีการแดงสนามนี้แล้ว
จริงเกิดจริงเกิดจริง
ไอ้แจ็คเกิด
เกิดเกิดจริง
ไอ้เหี้ย
เกิดจริงเกิดจริงก็มาจริง
เกิดเทวดาเกิดไปเองไอ้กล้วยนรก
ไอ้เหี้ย
เออ
เกิดแล้วติชุบกูกูเกิดแล้ว
ใช่ใช่ใช่อันนี้จริงจริง
ไอ้ไอ้ชุบอยู่
จริงจริงจริงอ่ะไอ้เหี้ยเกิดอันนี้เกิดไอ้เหี้ยแจ็คชุบ
เวียนว่ายตาย
ไอ้เหี้ยไอ้แจ็คชุบไอ้แจ็คชุบเฉยไอ้เหี้ยตื่นอีกแล้ว
เนี่ยแวร์ชุบเนี่ย
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ไอ้แม่มึง
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
แจ็คกูเกิดแล้ว
มึงเกิดได้เกิดจีเกิดไอ้เหี้ยมึงฟังกูดิ
ไอ้เตยเกิดไอ้เตยเกิด
ไอ้เหี้ยนี่เขาไอ้เหี้ยนี่คนดีไม่เลิก
เอาเกิดแล้วเอ้า
ควยอะไรเว้ยกูชุบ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 
ยายาหมดยาหมดซื้อยาก่อนยาหมด
เกิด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 
สอง
ตายตาย
สองสองคนสอง
ตาย
ไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบ
ยาหมดยาหมดอย่าลืมซื้อยาแล้วยาหมดอ่ะ
พี่มาดีชุบผมพี่สวย
สวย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 
เอาเอาเอา
โอ้ยเยอะ
สวย
พี่มาช่วยแล้วสวย
สวย
เก็บหมด
มาบุด
โชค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 
หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยง
บูไม่ได้
ไอ้เหี้ยบอยชุบพี่
ผมชุบพี่
เกิดพี่พี่ผมเกิดผมเกิดตายหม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 ด
พี่เกิด
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ตายหมดตายหมด
เอาเหี้ยเซิร์กได้เหี้ย
ชุบพี่ก๊อตผมชุบ
ไอสัตว์เซิร์กอ่ะ
สวยสวย
เกิดนะเกิดนะเกิดนะเกิด
เกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้ว
พี่ชุบเองอยู่พี่ชุบเองอยู่
กูเกิดได้ไงวะ
ชุบพี่พี่บอยพี่ชุบพี่พี่บอยพี่บอยพี่
ไอ้
โกงหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยกดแบบเกิดแบบโกงโกงไอ้เหี้ย
มันเกิดรัวๆเลยวะเหี้ยยาใช้หมดยังนี่
ไอ้เหี้ยบอยทำพี่เกิดอีกแล้ว
แจ็คชุบเพื่อน
ไม่ชุบพี่ทำไมวะไอ้บอยเหี้ย
ไม่เกิดอะไรกลัวไม่เกิดกลัวไม่เกิดอะไรเซิร์ฟด้วยเซิร์ฟด้วยเซิร์ฟด้วย
เกิดรัวๆเลยไอ้สมเข้ามาแจมได้ไงวะไอ้เหี้ยฝั่งนู้นเรียกกระถายยาเงามาล่ากเหรอ ไอ้เหี้ย ฝั่งนู้นใช่กระถายยาเงาเหรอไอ้เหี้ยนี่เล่นนานมีจักรจนแบบสามารถเรียกพวกได้เลยเหรอ
เอาใหม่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 
เอาใหม่เอาใหม่มาแล้วมาแล้วมาแล้วยอม
เอาน้อง
ยอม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 
ยอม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 
ตายตาย
อย่าชุบแบบ pre-order อะไอ้เหี้ยเวลาเวลาลงเพื่อซื้อทีละขวดสองขวดอะชุบแบบ pre-order ไอ้เหี้ย
เล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆอ่ะ ไม่ได้ประโยชน์ที่อะไรการซ้อมเลยสัตว์
สองสี่หกเจ็ดอ่ะโอเคสองสี่หกเจ็ดไอ้หกแปดแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยสมออก
User joined your channel.
เล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดี
พี่บอกตัวเอง ไอ้เหี้ยบอยนะมึงอะนะกูเห็นจะจัดเลยนะไอ้เหี้ย
อย่ามาพูดพี่ตี
มันเริ่มจากไอ้บอย มันเริ่มจากไอ้บอย ฟัง มันเริ่มจากไอ้บอยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบอยเป็นคนเริ่ม
โคตรโกงไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้นี่ใครวะไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
ก๊อตครับก๊อต
แต่งตัวเหี้ย
มาหนึ่งศูนย์นะหนึ่งศูนย์นะใหม่นะสามสองหนึ่งเริ่ม
หน้าคนเหี้ย
ซื่อสัตย์นะพี่รอบเนี้ย
เออ
ซื่อสัตย์นะ
เอาโทษไอ้เหี้ย
ไอ้จุกมึงยังยิงกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงวิ่งผ่านอะกูวัดอยู่
เยสวัดอยู่สัตว์
เฮ้ย
ล้มล้มไปล้มไปล้ม
เอาจัด
เชียร์รถมาเชสองตัว
เอาเหี้ยจุกไอ้สัตว์จุก
ตายแน่มาเชสองตัว
มาดีเด้งมาดีเด้ง
บอกเลย
เด้งแล้วรอ
ได้ไม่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 ได้
ยากหน่อยยากหน่อย
ชุบชุบชุบเพื่อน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 
ชุบดิชุบดิชุบดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวชุบเองชุบเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเองช่วยเองไปไปเล่น
ตาย
เย้ย
กูชุบแล้ว
ไทยไทยไม่ตามมาไทยไม่ตามมา
กูตายคนเดียว
แคนแคนแคนนะ
มีชุบถึงสอง
ตายกูตายกูตายกูตาย
เกิดมาดีเกิด
แทงหลังแทงหน้าแทงหลังเออสวย
ไอ้เต๋เต๋ชุบหน่อย นอนบูท มันไม่มีเพื่อนบูทมัน
ถือว่าดี
ไม่มีเพื่อนบูท
เป็นไม้ที่ดีนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เขาไม่ชุบเขาไม่ชุบเล่นได้เขาไม่ชุบเขาไม่ชุบเลย
มาเดชสัตว์เซิร์กอ่ะมันไม่เท่าไหร่หรอก
เขาหิวเขาหิว
เอ้า ใครตีไม่ได้หรอกไอ้ตีแข็งแกร่งมาดูผา
เอากูเกิดเกิดพอดีเกิดพอดีเกิดพอดี
ไอ้แกเกิดพอดี
ชุบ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 
เอาไอ้เหี้ยจริงอ่ะ
พี่เต๋อตายพี่
ดูจากหลอดก็รู้แหละ
ไอ้เหี้ย
ชุบดิชุบดิ
ไอ้เหี้ยไอ้จะเกิด
แค่เกิด
พี่ชุบมึงแทงไม่ทันพอดี
ชุบไม่ได้
พี่เต๋ยชุบพี่เต๋ยชุบ
ไม่ได้เหลี่ยมไอ้เหี้ย
คนชุบตรงนั้น
เชื่อมึงก็ดูโกโปรพี่ดิไอ้เหี้ยเออ
จริงๆพี่มีคนชุบตรงนั้นสองคนพี่
ไอ้เหี้ยนี่ร้องจะร้องอย่างเดียวอ่ะ
กูไม่ได้
ไอ้เหี้ยอ้าวพี่เอสชุบดิมันกำลังป้วนเปี้ยนตรงนู้นอยู่พี่ไอ้แจ็คกำลังดึงอยู่
ถ่วงไว้โอ้โหสัตว์
ไอ้เหี้ยจุกไอ้เหี้ยจุกไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยจุก
ไม่ใช่จริง
ไอ้เหี้ยไม่ใช่จริงไอ้มาดีเหี้ยอะไรมาดีเหี้ยอะไร
ตายมาดีแค่สองคนเมื่อกี้
มาดีชุบมาดีชุบอยู่แกมาดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มาดีชุบ
แล้วแต่แล้วแต่
ไอ้เหี้ยมึงนี่มาดีชุบอยู่จากไม่มามาเล่นกับเพื่อนแล้วมึงตื่นสายแล้วมึงยังโกงเขาอีกเนาะไอ้เหี้ย
มาดีชุบอยู่จริงๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ให้ได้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 หนึ่งวินอ่ะหนึ่งวินพี่ให้ได้
จริงอะไรก็เขาชุบจริงมึงเห็นจริงอ่ะทำไมอ่ะ
ก็เขาชุบจริงแต่ไม่ใช่หลอดหลอดที่พี่ตี
อะไรอ่ะ
อะไรอะไร
ไม่ตรงนั้นมีเตยกับก๊อตนะที่ชุบอ่ะ
ถ้า restream แล้วเขาชุบจริงมึงโดนกระทืบไหมไอ้ตัด
เอาดิ
เหี้ย
มามาหนึ่ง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 
ชุบไม่เสร็จแน่เลย
สามสองหนึ่งเริ่ม
ไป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 เอาใหม่
ไม่รู้ไม่รู้ไอ้เหี้ยเริ่มแล้วรีบ
เอื้อ
เปิดล้ม
สวยตายสวย
กูโดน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 หลังกูโดนหลังช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ชุบหน่อยคนนึง
ไม่ไม่ไม่เอาปากฉลาม
พี่ตีล้มพี่ตีล้ม
เอาปากฉลาม
คนไทยคนไทยคนไทยปากฉลาม
ตาย
ฉลามตายแล้ว
มันก็ตาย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 
ชุบหนูหน่อย
กูล้ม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 
เด้งหน่อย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 
เด้งอยู่เด้งรัวรัวถึงรัวมาก
ช่วยเย็นพี่ติแม่งเอาจัดเอาจัดเอาเกินจากเมื่อกี้
บอยด้วย
ช่วยด้วย
แต่ไม่ทันผมว่ะพี่
ช่วยด้วย
บอยยังไม่ตื่นเลย
บอยกูชุบมึงบอย
เฮ้ย
สวยไม่เองเดี๋ยวผมยิงให้เดี๋ยวผมยิงให้
เกิดเกิดเกิด
ชุบเลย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 
เกิด
เฮ้ยแม่งไม่ได้ครับพี่
อุ้ย
โชคทำไม่เป็นเหรอโชคทำไม่เป็นเหรอตายตายมา
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มพี่พิงเอา
คอด้วยด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเซิร์ฟ
แจ็คล้มแจ็คล้มแจ็คล้ม
ไม่
อ๋อพี่ได้ตายพี่เอาพี่ได้ตาย
เกิดมาดี
เอาตายเอาตายเอาตาย
เราเกิดมาดี
เกิดเอ้าไอ้เหี้ยเนี่ยอ่ะดูดิไอ้เหี้ยเกิดมาเอ้าไอ้เหี้ยกูจะโกง
เอาได้
เหี้ยอะไรอ่ะ
เอาตายเอาตาย
มันเกิดมาดี
ลบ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 พี่
ตายตายตาย
เข้าหัว
เข้าหัว
เอาเวร
เข้าหัวเข้าหัว
ชุบดอยด้วย
แทงไปเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
เดี๋ยวดูมาเดี๋ยวดูมาพี่ตีพี่ตีเอาพี่ตีเอาพี่ตี
ไอ้เหี้ยเกิดพอดีไอ้เซิร์ฟร้องอีกแล้วไอ้เซิร์ฟร้องอีกแล้วไอ้เหี้ยร้องทำเหี้ยอะไรร้องอยู่นั่นแหละ
ก็เกิดดิก็เกิดดิก็เกิดดิตายแจ็คตายแจ็คตาย
ตายแล้วครับ
เออ
เดี๋ยวพี่ตีเดี๋ยวพี่ตีเดี๋ยวพี่ตี
ไอ้เหี้ยจุกกระสุนมึงหมดสักทีเดี๋ยวไอ้เหี้ย pre-order กระสุนมึงไงนรกไอ้เหี้ยไอ้เต๋อเกิดพอดี
ยิงไม่หยุดเลยเฮียเนี่ยเขายิงไม่หยุดเลย
อะไรก็มันยี่สิบแปดก็มัน
ไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
ยิงยืนนิ่งๆ pre-order กระสุนเฉยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงสั่งกระสุนจากไอ้นี่ละเฮียฮงละหลังที่โอสยามใช่ไหมไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่มีอ่ะก็สิบแปดนัดอ่ะ
ไอ้เหี้ยยิงเดี๋ยวยืนนิ่งยิงเดี๋ยวยืนนิ่งไอ้เหี้ยที่ไหนได้ pre-order เฮียฮง
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรยอมได้
แล้ว ต้นเกมยันท้ายเกมจนเขาตายหมดไม่หมด
ก็เกี่ยวก็กูยิงทีละเม็ดอ่ะ
สองหนึ่งสองหนึ่งมาสามสองหนึ่งเริ่ม
มาจริงจัง
ไอ้ก๊อตเอ้ยมึงต้องเปลี่ยนหรอไอ้เหี้ยตรงผมอ่ะโดนทุกรอบมึงอ่ะ
ไม่โดนหรอ
เป็นเหี้ยอะไรล่ะฮะ
เฮล้มเฮล้ม
นี่อะไรล่ะ
ตกตาย
นี่อะไรล่ะ
ดีครับดีดี
ตายตายตาย
ตีล้ม
เออเต๋อขอบคุณมาก
เอาพี่
สวยพี่
โอ้ยแม่งแม่งแม่งกูล้มนะกูล้มกูล้มกูล้ม
ตัดแบบบลู
ตายนะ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 เด้งอยู่เด้ง
ยิงดิมึงถือปืนไม่ยิง
ตัวแม่งเด้งใจจัด
คือเพื่อนที่
พี่ตีอย่าบอกเขานะชุบอยู่ชุบอยู่นะอย่าบอกเขานะ
แตกไอ้
นี่ตายนะนี่ตายนะ
เห็นแล้วครับ
ตายตายทำกินทำกิน
เฮ้ยพวกมึงสู้มันไม่ได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
เต๋อโดนเต๋อโดนเอาเต๋อเต๋อเต๋อ
เออไหวแล้วไหวแล้วไม่ต้องชุบแล้วเอาตีเลยตีเลยตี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 
อ่ะชุบติดกูก็สวยเลยครับ
น้องมันเลย
ไอ้เต๋อไอ้เต๋อไอ้เต๋อ
เล่นมีดบัตร
เกิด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 
วันวันครับ
ไทยเกิดไทยเกิด
ไอ้เต๋อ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 
เนี่ย
เด้ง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 
เอาเดี๋ยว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 
กูตายอะไร
เจ๊กี้ไป
ไทยล้มไม่ไทยล้มไม่ไทยล้ม
อะไรกูกูเกิดจริงๆอ่ะ
ไอ้แจ็คล้ม
ไอ้เหี้ยพวกนี้ร้องทุกรอบไอ้เหี้ย
หลอก ตลอดไอ้
ไม่ได้ผมตื่นไม่ได้ผมตื่นพี่ไทย
ไอ้เหี้ยปัก
เมื่อกี้มันชุบตั้งแต่มึงตาย
พี่ไทยผมตื่นพี่ไทย
ปัก
สวยสวย
ปักปั๊มน้องกูไอ้เหี้ย
ผมโดนแทงพี่
ขอร้องเลยไอ้เหี้ยเนี่ยอาตาย
น้องเวียงหมัดไป
ไอ้มาดีชุบเห็นปะดูดิ
ไม่ได้ชุบเลยทำยา
ลุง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 